君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเล่นเกม Eyes the Horror game นะคะ โอเค ตอนแรก ถ้าเปิดมาคือโหลดใหม่ๆ มันจะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราไปตรงลูกศรตรงนี้ กดไปอีก กดไปให้มันสุด สุดแล้วมันจะเป็นแบบสีเทานะ เจอหน้านี้กดไปคำว่าไป ถ้าตามไม่ทันก็กดย้อนคลิปดูเอานะ กดมาแล้ว กดมาแล้วจะเจอหน้านี้นะคะ ถ้าเราเลื่อนไปข้างบน นี่มันจะเจอกระสือของคุณเอง แล้วก็เห็นลูกศรตรงนี้ไหม กดตอนแรกให้เรากดลูกศรอันข้างซ้ายก่อนค่ะ ไปคำว่าโหมดมือใหม่สำหรับคนมือใหม่นะ สำหรับคนที่เล่นไม่เป็น แล้วก็กดตรงนี้ตรงกลาง มันจะเป็นหน้านี้นะ ให้เรากดไปตรงนี้ค่ะ ถ้าใส่รูปเสร็จแล้วเราก็มากดตรงนี้เพื่อใส่เสียง ทุกคนน่าจะรู้เนาะใส่เสียง กดไป ให้เราเลือก เอาไหนก็ได้ เดี๋ยวพี่ขอเลือก โอเคมาแล้ว เดี๋ยวพี่ขอขยายก่อน ขยาย ต่อไปใส่เสียง ใส่เสียงก็กดตรงนี้เลย แค่นี้นะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอใส่เสียง <laughs> ใส่เสียงผีซะ น่ารักเสีย เอ้ย โอ้โห หน้าผีไม่ตั้งใจที่จะ โฆษณา เมื่อกี้หน้าผีแบบ โอ้ ไม่ตั้งใจเลยอ่ะ คือแบบจะให้หน้าผีมาสวยๆ เมื่อกี้อ่ะ ให้เราเลื่อนจอ เดี๋ยว ผู้คนสังเกตได้ง่ายเลย เนี่ย สังเกตนะ ถ้ามันขึ้นสีแบบ โอ๊ย สีแบบเนี้ย เนี่ย สีแบบขาวๆ เนี่ย ให้เรากด เพราะว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีหุงแน่ โอเค ถ้าเจอหุงเราก็กดไปตรงหุง โอเค แบบนี้ เกมนี้แนะนำว่าให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เปิดเสียง ให้เปิดเสียงนะ เกมนี้แนะนำให้เปิดเสียง ถ้าเราใจไม่กล้า เราก็ต้องกล้าหน่อยนะ เพราะเกมนี้ผีมันช้ามาก ผีกระจอกมากทุกคน ตอนนี้เราเล่นเล่นแรกๆอ่ะ เราก็กลัวนะ เล่นไปเล่นมาประมาณแบบ3 รอบ4 รอบอ่ะ เราก็ไม่กลัวแล้ว เพราะผีมันกากมากทุกคน ทุกคนนี่คือพูดจริงนะ คือไม่ได้พูดเล่นนะ คือมันผีกากมากเลยนะคะ ดวงตานี้ เก็บไว้ทำไมคะ ดวงตานี้เก็บไว้เพื่อดูผี ตำแหน่งของผีค่ะ โอเคเนี่ยจะหมดถุงแล้วเนี่ย เสียงผีมันจะแบบ เมื่อกี้ โอ้ยค้าง ที่สำคัญเกมนี้เนี่ยคือมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูผี ผีมันอยู่ที่ไหน อ่ะนี่ผี ดีค่ะ เห็นไหม ผีมันช้ามากทุกคน อ่ะค่อยๆ มาดิฉันไม่กลัว ทุกคนดูนะคะ เนี่ยผีมันช้ามาก เอ้า <laughs> ชนะเฉยอย่างงงทุกคน คือแบบไม่ได้ เดี๋ยว โอเค อะไรเนี่ย นี่คือหน้าผีตัวจริงนะ ตัวจริงมันจะหน้าแบบนี้ โอเค โอ้ย ถ้าเราเริ่มไม่กลัวแล้ว คือแบบเริ่มไม่กลัวแล้ว อ่ะ เหมือนเดิม ไปตรงนี้แต่ ตอนแรกเราเล่นมือใหม่ คือโหมดง่ายแบบง่ายมาก คือสำหรับคนมือใหม่ โหมดง่ายก็คือเริ่มแล้ว มันเริ่มยากขึ้นแหละ กดไปเหมือนเดิม ใส่ผ้าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว โอเค เริ่มเกม สเตะเลยก็คือแบบกดเหมือนเดิมเลยค่ะ กดเหมือนเดิม ง่ายไหม กดต่อ รอสักครู่นะคะ โอเค เหมือนเดิมเลย เกมง่ายๆ มันจะทุกคนสังเกตได้ง่ายเลยนะ ว่าถุงอ่ะมันเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน เห็นไหม ตอนแรกมัน6ตอนแรกมันอะไรนะ เก็บถุงแค่6อันเอง อันนี้เก็บถุง12อันนะคะ ทุกคนเกมนี้ขอบอกว่าคนที่ไม่กล้าเนี่ย ไม่กล้าเหมือนเพื่อนเราอะ คือแบบต้องกล้านะคะทุกคนคือว่าเกมนี้คือ ผีมันช้ามากทุกคนคือเกมนี้ผีมันช้ามากค่ะทุกคน คือใครเล่นเป็นคือจะรู้เลยอะ เอ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ทุกคนมันมาแล้ว ตกใจ มันอยู่ใกล้มาก มันอยู่ใกล้มาก เมื่อกี้อยู่ใกล้มากทุกคนเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมคือแบบใกล้มากค่ะ เกมนี้นะคะแนะนำห้ามเล่นเอ้ยไม่ใช่แนะนำห้ามลงชั้นใต้ดินค่ะเพราะว่าชั้นใต้ดินมันไม่มีที่แอบ โอเคนะ เราผีมา มาอย่าง ผีมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว น่ารักมากเห็นไหมผีมันช้ามากทุกคนผีมันช้า แต่อย่าไปแย่มันอ่ะ มีตอนนึงอ่ะแย่มันปุ๊บมันเข้ามาในห้องได้เฉยเลยยังงงอ่ะ โอเค รอให้มันไปแบบไปสุดๆ อีเชี่ย มันกระดองลงมาแล้วกูก็เสียอายไปหนึ่งรวง มันมาอย่าง เฮ้ยมาหน่อยเถอะ ทุกคนคือตอนนี้รอเป็น10ชาติ10ปีแล้วมันยังไม่ลงมาเลยทุกคน ทุกคนมันยังไม่ลงมา ชิปเป็นแล้ว ใช้ตอนกำลังลงมาเลย ทุกคนอยากเห็นเวลามันหลอกไหมว่าเวลาหลอกมันเป็นไงเพราะว่า คลิปเราเนี่ยแทบไม่มีผีหลอกสักนิดเดียวเลย ลงไปเถอะขอร้องเสียอายไปตั้ง3ดวงอะ เรานี่กลุ่มจะไม่ไว้ใจมึง รอบนี้กูเสียอายไปตั้งหลายดวง เก็บผงครับ ถ้าผีมากดวิ่งนะห้ามกดวิ่งตอนผียังไม่มานะเพราะว่ามันจะเสียอายแบบฟรีๆเลยจ้า ผียังไม่ลงมา แอบก่อนแอบเนี่ย ชั้นใต้ดินมันมีที่แอบแค่ตรงนี้ตรงเดียวทุกคน คือแบบทรมานใจมาก เราต้องกล้าหาลุย ถ้าผีมาเราก็แอบค่ะแค่นี้จบ ง่ายไม่ยาก ชิบหายแล้วมึง เฮ้ย รีบกลับไปก่อน แอบก่อนค่ะแอบก่อนกลัว มันมาพอดีเห็นไหมแอบพัน น่ากลัว คือแบบมันไม่น่ากลัวก็จริงอะแต่แบบ คือแบบเราก็ต้องทำใจให้แบบบริสุทธิ์ไง คือห้ามแบบห้ามกลัวห้ามนู่นห้ามนี่อะ คือมันจะทำให้เราแบบกลัว แต่ตอนนี้กูเกลียดเสียงมึงมากเลย เอาไปเถอะนะ แกขึ้นชั้นบนไปดิ คือเนี่ยคือที่เล่นมาเกลียดชั้นล่างที่สุด มันกำลังไปมันกำลังไป อีเหี้ยกูต้องบีแล้ว เชี่ยเชี่ยโอ้ เห็นไหมมันเนี่ยมันแบบต้องรออ่ะ อีเหี้ยกูจะขึ้น ทุกคนคือกูไม่ไหวแล้ว ทุกคนสังเกตไหมทำไมมันขึ้นแบบมีปีกแบบนี้ ก็เพราะว่าเราไปดูโฆษณามาให้มัน กูเกลียดมึง กูพอเหลืออายเหลือแค่3ดวง คือไม่เหอะขอร้อง โอ้ย ให้อยู่ตรงนี้จนตายใช่ไหมเนี่ย ฮะ คือทำไมล่ะอันนี้ทำไมมันเล่นยากจังวะ เกลียดหลานนี้ที่สุดเลย ลงมา ดูหน้ามันหน่อย โอ้ย ให้มันไปเถอะให้มันไปเถอะเดี๋ยวมันมามันจะฮาดุได้ เฮ้ยของก่อนนะแม่ ถ้าของมาสั่นแปลว่ามันอยู่ใกล้มาก มึงไปเถอะกูรอมึงแบบหลายปีหลายชั่วโมงอ่ะคือคลิปนี้จะทำให้มันสั้นๆไงคือแบบให้ผู้คนเข้าใจนี่กลายเป็นคลิปแบบไม่ได้สอนแล้วเป็นคลิปเล่นตามปกติทุกคน ถ้ามันมีเสียงเนี่ยมีเสียงที่เขากำลังร้องอยู่เนี่ยเราห้ามไปขาดนะ เนี่ยถ้าของมาสั่นแปลว่ามันอยู่ไกล
ดวงจะเกิด
มันค้างปะเนี่ย
ดับเบิลจะ
คนคือกูไม่ไหวแล้วคือมันจะลงมาทุกวันเลยเนี่ยเหลืออายแค่หนึ่งดวงแล้วเนี่ยตาย คือสวยโอกาสก็ไม่ได้อะ เอ้ยคือกูรอมึงตั้งนานนะไปเถอะแม่
ไปแล้วจะทันไหมนะไม่ทันนี่
ไปแล้วมันไปแล้ว ฉวยโอกาสสิครับ ไม่ไหวแล้วกูต้องใช้วิ่งแล้วแหละ กูไปแล้ว นึกว่าจะไม่รอดเลยทุกคนเก่งมากกู คลิปนี้ผู้คนเข้าใจไหมอ่ะคือไม่เข้าใจคือบอกได้นะคือจะมาทำใหม่ คือว่าคลิปนี้คือแบบคำหยาบเยอะมากเพราะว่ามันไม่ยอมไปเลยอ่ะ กู เหนื่อยแทนเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมาก โยไม่อยากเล่นผีกับผีชาลี ทุกคนคือกูกลัวมากอะ โอเคนะคะคลิปนี้ขอเอ้ยไม่ใช่คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยคำหยาบนะและก็ที่สอนไม่รู้เรื่องเนาะเพราะว่าคลิปนี้แบบ มันลงมาแต่ชั้นล่างอะกว่าจะขึ้นไปชั้นบนอะ โอเคนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเจอกัน